สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการ Cutie Kitchen ค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันเสาร์ค่ะแน่นอนนะคะกลับมาพบกันกับมิ้นอีกเช่นเคยค่ะ เมนูวันนี้นะคะที่จะนำเสนอค่ะ เป็นเมนูที่ทำมาจากมันฝรั่งนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยจะเอามันฝรั่งนะคะ ไปทำมันบดค่ะ แต่ไม่ใช่มันบดธรรมดาแน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นมันบดเจ้าเป็ดน้อยตัวนี้นะคะ เราก็จะเอามันบดค่ะไปทำเทคนิควิธีเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็ตกแต่งอีกนิดหน่อยค่ะ ด้วยแครอทแล้วก็สาหร่ายนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ เป็นวิธีการง่ายๆนะคะ แล้วก็รสชาติอร่อยรับประทานง่ายอีกด้วยล่ะค่ะ ถ้าคุณผู้ชมอยากทราบกันแล้วนะคะ ไปดูวิธีการทำและส่วนผสมกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ในการทำมันบดเป็ดน้อยค่ะ มิ้นจะเอามีดนะคะ มากรีดบริเวณตรงกลางของมันค่ะ เพื่อที่จะให้ปอกเปลือกได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะเอามันอันนี้ค่ะ ไปต้มประมาณ 20-30 นาทีนะคะ ให้ตัวมันเนี่ยมันอ่อนนุ่มลงค่ะ ตอนนี้นะคะเราได้มันต้มเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะนำมาบดนะคะ จากนั้นค่ะก็จะใส่ตัวไข่แดงนะคะ ลงไป 1 ฟองค่ะ แล้วก็วิปปิ้งครีมนะคะ 1/4 ถ้วยตวงค่ะ ถ้าเกิดว่าสีนะคะ อยากจะได้เข้มกว่านี้อีกสักนิดนึง เราก็จะใส่สีเจลสีเหลืองลงไปค่ะ ตอนนี้นะคะมิ้นก็จะใช้ตัวแครอทค่ะ มาทำเป็นปากของตัวเจ้าเป็ดนะคะ แล้วก็ใช้สาหร่ายนะคะ จะเอามากดคัดแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะทำเป็นตาของเจ้าเป็ดค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้มันบดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาตัวมันบดอันนี้นะคะ ไปปั้นค่ะ เป็นตัวของเจ้าเป็ดนะคะ แล้วก็เติมหัวกลมๆลงไป หลังจากนั้นค่ะ เราจะใช้ตัวสาหร่ายนะคะ มาติดเป็นลูกตาค่ะ ที่เราทำไว้แล้วเมื่อกี้นะคะ แล้วก็จะเอาตัวแครอทนะคะ มาติดเป็นปากค่ะ ก็จะได้เสร็จเรียบร้อยเป็นมันบดเจ้าเป็ดน้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เมนูมันบดเป็ดน้อยค่ะ